สามสิ่งนะที่สายฝอมือใหม่จำเป็นต้องรู้นะคะ เพราะ สาม สิ่งนี้คือ สาม วิธีที่สแกมเมอร์เนี่ยมักจะใช้หลอกคุณ โดยเฉพาะมือใหม่ที่ยังแยกไม่ออกเลยว่าคนไหนตัวจริงคนไหนตัวปลอม อ่ะ ข้อแรกเลยคือสแกมเมอร์เนี่ยจะแสดงตัวเองว่าเป็นคนที่มีฐานะ ส่วนใหญ่มักจะเลือกเหยื่อที่เป็นผู้หญิงโสด มีฐานะสักหน่อยนะคะ เขาจะเข้ามาตีสนิทผ่านทางแชทในแอปหาคู่ ทาง Facebook ทาง TikTok ทาง ไอ จี ทางสื่อออนไลน์ พร้อมกับโชว์โปรไฟล์ของตัวเองคือขับรถแพงๆ ใช้ชีวิตแบบหรูๆ มีเงินเยอะๆ อ่ะ ถ้าเจอนะคะ ว่าคนที่คุณคุยอยู่เข้าข่ายนี้หรือเปล่า ข้อที่สองคือมักจะให้ รักแล้วก็หลอกเอาเงิน พูดง่ายๆว่าใช้ความรักเป็นสื่อล่อในการหลอกเอาเงินของคุณนั่นเองค่ะ โปรไฟล์ของเขานี่คือจะแบบหน้าตาดี จับแบบว่าหล่อเลยแหละนะ เป็นหนุ่มหล่อ ถ้าเป็นผู้หญิงก็คือจะเป็นสาวสวยนะคะ จากนั้นก็จะเริ่ม step ในการพูดออดอ้อนให้คุณหลงเคลิ้ม แล้วก็ค่อยๆหลอกเอาเงินคุณนั่นเอง ในการหลอกนะคะ เขาจะอ้างเหตุผลว่ามีเรื่องเดือดร้อน เช่น พ่อป่วย แม่เข้าโรงพยาบาล ลูกป่วย จ่ายค่าเทอมลูกนะคะ หรือว่าอยากลาออกจากงาน step ที่สามคือจะมาในรูปแบบของการข่มขู่ อ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ติดต่อคุณมาผ่านทางโทรศัพท์มือถือ ทางไลน์นะคะ ส่งข้อความมานะคะ แล้วก็อ้างว่าสิ่งของที่ของคุณน่ะที่แฟนของคุณส่งมาให้อยู่ต่างประเทศ ตอนนี้ติดอยู่ที่ตม.หรือบริษัทขนส่งอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าคุณไม่มารับสิ่งที่เขาส่งมา เขาจะแจ้งจับคุณผ่านทาง เอฟ บี ไอ ให้ดำเนินคดี แต่ถ้าคุณไม่อยากมีคดีนะคะ ไม่อยากให้ เอฟ บี ไอ ดำเนินคดีกับคุณ คุณจะต้องจ่าย เพื่อที่จะไม่เอาเรื่อง การจ่ายบางคนอาจจะเป็น สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน ก็ว่าไป ทั้งหมดทั้งมวลนี้ใน สาม ข้อนี้นะคะ คือ วิธีที่สแกมเมอร์มักใช้หลอกคุณนั่นเองค่ะ